น้อยๆนึงบ่ได้หลาย
สวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะคุณแม่ ทำอะไรคะ
อันโอ้ยเอ็ดทำข้าวจี่เอ็ดน้อยๆบ่ได้เอ็ดหลายมื้อนี้เอ็ด
ให้ข้าวจี่ ป้าดหนาวยังพันคักซ้ำได้จะซื้อให้ข้าวจี่แล้ว
มีคนจะกิน
อ๋อ มีคนสั่ง
มีคนสั่ง
เออ มื้อนี้
อย่างนี้ล่ะ
กะเข้าครัวกับคุณแม่คือเก่านะคะนี่เราไม่ได้ไปใส่ดอก <laughs> นี่แหละมาเฮ็ดขนมขนมเนาะข้าวต้มน้ำตาลกับคุณยายกับคุณแม่ นี่ก็เรากำลังเฮ็ดข้าวจี่อันนี้ใส่อย่างนี้
เกลือ
แม่นอยู่บ่หันเกลือไม่ใส่แป้งนัวบ่ <laughs> อย่าหาลงใส่แป้งนัวเลย
ใส่แป้งนัวได้
<laughs> เอ้าหมอนี่บ่วิธีเฮ็ดข้าวจี่เจ้า
เออ
โอ้ใส่เกลือหรือตัวนี้
ที่เกลือกันกับกะทิ
อ๋อ ป๊าด สูตรเจ้าเองแม่นบ่เนี่ย
เออสูตรข่อยเอง
อืม
บ่มีสูตรไผ
บ่มีสูตรไผบ่ได้เราเรียนไผเฮ็ดเองพอสูตรเราเองทุกคน นี่ป๊าด สูตรข้าวจี่ทาไข่เนาะ แม่นบ่
เออ
เฮ็ดข้าวจี่ทาไข่เนาะ นี่แหละวันนี้คุณแม่เข้าครัวนะเพราะว่ามีออเดอร์มาอีกแล้วนะคะ คนสั่งข้าวจี่เนาะเขาว่าอยากกินข้าวจี่คุณแม่
แต่ว่าค่อยยังบ่ตะค่อยยังเหมยค่อยบ่เอ็ด
อืม <laughs> เมื่อย
มีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวเนาะ ฮับฮับแต่เจ้าเดียวแหละเออ
เศร้าเหมยก่อน
เศร้าเหมยก่อน นี่แหละก็เลยเฮ็ดให้กระเจ้ากระเจ้าสั่งประมาณหกเจ็ดไม้ นี่แหละทุกคน
ไม้สิบไม้นี่ละ
โอ้ย <laughs> คุณเลยว่าอาบน้ำ
อาบแล้ว กำลังตัวที่สอง
ตัวเองตัวเองยังไม่ได้อาบ
แม่น
นี่แหละ
ไม่ได้มาเข้าหลายก็จะเอ็นหน่อยแต่ฉันแต่นั้นอยู่
จะได้ชิมอยู่บ่เนี่ย
ชิมได้ชิมอยู่
อ๋อได้ชิมอยู่เนาะ เออ แซ่บอีหลีนะการันตีเลย เพราะว่ายามตอนนี้ยังบ่ทันบ่ทันได้ขายซื่อคนไหลหนาวหนาวจังหน่อยคนไหลเนาะเนาะไปตั้งที่หน้าฮานหน้าเฮือน นี่แหละตั้งพิงไฟพร้อม
เลยยักขายกับเอ็ดอันนี้แหละแค่ไข่แค่กะทิกับ
เกลือเนาะ
กับเกลือ
แล้วก็ตีไข่ให้มันเป็นฟองเนาะ
ผู้เลยหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึงแต่ค่อยบ่มากหวาน
อืมเอา พอจะได้สูตรของคุณยายกลับไปเฮ็ดได้นะคะเพื่อเป็นอาชีพรายได้เสริมเนาะ นี่พอได้ใช้ได้จ่าย ได้ขายหลี
ได้ขายอีหลีหั่นแหละ
แซ่บพร้อมเพราะว่ากินมาแล้ว นี่นะคะ สูตรข้าวจี่ทาไข่ของคุณแม่นะคะตอนนี้ก็คือกำลังนวดเข่าอยู่ เอา มื้อนี้มื้อวานนี้ เฮ้ยหรือว่ามื้อนี้มื้อนี้เลย
อืม
เนาะมื้อนี้เลยเนาะ มื้อนี้วันที่หยังยี่สิบห้าแล้ว
เออ อืม
เออ จะหัววันที่ยี่สิบห้าเป็นมื้อที่ เพลงของเฮาออก
อืม หืม
เพลงเพลงปล่อยอะไร
บ่ อ๋อ
เพลงใหม่ได้ปล่อยแล้ว
เอ้าก็ให้โด่งให้ดังแล้ววะผู้เลิกอะ
เจ้าฟังแล้ว
อืมอืม
เมื่อกี้อะไร
ม่วนอยู่
ซื้อว่าอย่างไร
บ่จักชื่อ
<laughs> มื้อใดไอสิขอ
เออมื้อใดอ้ายสิขอ
เออ
ให้มันดังเด้อเอฟ
เออ
ซี เอ้ยซอยแหน่เด้อ เอฟ ซีเอ้ย
ซอยเด้อ
อืมซอยลูกซอยหลานแหน่เด้ออืม
เมื่อกี้ก็เปิด
อืม
เพลงให้แม่ฟังแล้ว
อืม
ฟังแต่เพลงได้บ่ได้บอกสื่อได้สมพอจะบ่ฮู้
อืม
เออ
อืมอีดู น้องอีดูน้องอีดูหลานก็
นะเข้าไปฟังเลยเด้อเพลงเด้อมื้อใดไอสิขอนะคะ
ซอยกดให้แน่อืม อืมอืม
นี่แหละปล่อยมื้อแรกเลยมื้อนี้ค่ะ
กดให้แน่เด้ออืมอืม
น้องไปปั่นวิวให้
ปั้นวิวให้แน่อืม
หลายๆเด้ อ นี่แหละสามารถรับชมได้ทั้งสองโพโลมิวสิกเลยค่ะ
อืม
คุณแม่ก็ฟังไปเรียบร้อยนะเพราะว่าม่วนเพิ่นว่า
ม่วนอยู่เดะม่วนอยู่อืม
ม่วนเนาะ
อืม
อ่ะดนตรีแบบอันนั้นเนาะ
อืม
เออ ม่วนๆดี
อืม
พอได้ยก
แม่น
อืม นี่แหละนี่แหละ เอาเดี๋ยวสิเปิดให้ทุกท่านได้ฟังนะคะเดี๋ยวสิฮ้องให้ฟังอยู่ดอกเออ
อืม
บรรยากาศตอนถ่าย เอ็ม วี ก็อยู่ลาวพุ่นเด้
อืมบ่
ทุ่งนามีแต่เด็กเด็กน้อยอะ <laughs> แดนเซอร์ตัวจิ๋ว
อืม ก็อาศัย เอฟ ซี นี่แหละเบิ่งให้มันสิได้ยอดวิวเนาะ
เนาะอืม
อืม
เอานี่นะคะมื้อแรกนะคะมื้อแรกแหกหมานเนาะเออก็เข้าไปฟังรับชมกันหลายๆเด้อค่ะ
อืม อืม อืม
นี่แหละคุณแม่เพิ่นก็ได้ เออว่างๆก็
น้อยๆหนึ่งอะน่ะ
ว่างๆเพิ่นก็ฟังเพลงอยู่ได้
ฟังอยู่
เพลงเฮาฟังข้ามโขงก็ได้ฟังเลยเนาะโอ้ยฟังตลอดเลยนะ
เออ อ้าวยังว่าม่วนได้เพลงอะ
ผู้ใดฮ้องผู้ใดฮ้อง
ปรารถนา
เอ้ยบ่แม่นธิดาลาว
แม่นหยังซั่นน่ะโอ้
เอ้าเฮาฟังข้ามโขง
อ๋อ โอ้ธิดาลาว
แม่นบ่แม่นแฟนกันร่างกาย
อืมอืม
แฟนกันร่างกายและปรารถนา
อืม
เฮาฟังข้ามโขงนะธิดาลาว
อืม
เออฟังซื่อๆได้
ฟังซื่อๆก็บ่ได้
เออ ฟังซื่อๆแล้วก็
บ่จื่อฮอดเสียงบ่
จื้อจื้อหน้าอยู่แต่บ่บ่ฮู้ชื่อ
จื่อ เออ
<laughs> บางทีก็ได้ ม่วนได้เพลงเพลงอันธิดาลาวก็ได้
ม่วนอยู่ธิดาลาว
สองล้านวิวได้เลย
อืม
อืมม่วนม่วน
ม่วนอยู่
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเข้าไป
อันนั้นก็หลานคือกันนั่นแหละ
หาฟัง นะลูกหลานคนลาวด้วยกันนี่แหละเออ
เออลูกหลานอืม
เอา
เออบ้านนี้ก็
นี่แหละ เฮ็ดหยังต่อบัดนี่
ก็ดังท่าน
ดังท่านบ่
เอ้ยให้เขาดังท่าน
ดังอยู่นี่เลยบ่นี่เออจีอยู่นี่เลยเนาะ
ไอ้ที่นี่แหละ
อืมไข่อะซะใส่ไข่ยัง
ไข่เป็ดมีไข่เป็ดอยู่
อ๋อไข่เป็ดเนาะเออนะเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณแม่ดังฟืนดังไฟก่อนทุกคน
อืม อืม อืม
นี่แหละนี่แหละ นี่ข้าวจี่ของเราได้หลายปันอยู่
แล้วก่อน ตอนนี้แล้วก่อน ไม้ไม้ปีก็ยังอยู่นี่
ได้หลายปันอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> ได้หลายปันอยู่ทุกคน
เอ๊ะ
ตักไข่ซะอีก
เออสีหน่อย
โอ้ เอาทุกคนได้เริ่มเลยนะ ตอนนี้ก็คือกำลังตีไข่นะคะ นี่คุณแม่ใช้เป็นไข่เป็ดเด้อ
นี่ก็ได้ใส่ไก่ก็ได้
นี่ แต่ว่าไข่เป็ดเหลืองกว่าเนาะ
เออ
ไข่เป็ดมันสีเหลืองกว่า นี่ ไข่ไก่ก็ได้อยู่ แต่ว่าไข่เป็ดมันสีเหลืองคักกว่า นี่แหละ แม่เพิ่นก็จะใช้อันนี้ตีนะ เพื่อว่าจะให้มันเนียนค่ะ อืม ตีดีเลย อืม ข้างนอก ตอนนี้คุณแม่เพิ่นกำลังดังไฟทุกคน กำลังก่อไฟให้มันติด ส่วนเท่ากับเป็นคนตีไข่ นี่ ปรุงยังแม่ไข่เนี่ย
โอ้ยบ่ได้ปรุง
ไม่ได้ปรุงยังเลยปะ
จะใส่เกลือจักหน่อยก็ได้
อ๋อไม่ได้ใส่อย่างไรเนาะคันอยากใส่ก็ใส่ได้
ใส่หยัง
แต่ว่าเราใส่เกลือในข้าวอ่ะเด้
เออ
อืม นี่นะทุกคน
ใส่เกลือจักหน่อยก็ได้
อืม
ลางคนเขามักหวานเขาก็ใส่น้ำตาล
เอาเหรอ
อืม
เสียบแน่ เสียบข้าวจี่แล้ว อืม โอ้คักเลย ใส่อันนี้ตีมันอันนั้นคักไว้นะ
เออ
เป็นฟองเลย
มันแห้งเฮา
โอ้จะเป็นฟอง
เออเป็นฟองขึ้นเอาฟองมันนะ
เรียบร้อย เอา นี่ ค้างข้าวจี่บาน ข้าวจี่ทาไข่เด้อค่ะ นี่แหละแซ่บๆเลย เฮ็ดฮ้อนๆเลย นี่ แม่เพิ่นก็มาเข้าอีกเนาะ พอที่อยากกิน ข้าวจี่ทาไข่ อันนี้ก็คือให้ลูกค้านะคะ นี่แหละ โอ้เป็นคนโหผู้ดีตัวนี้วันนี้ มาปิ๊กข้าวจี่ช่วยคุณแม่
ปีหนึ่งปิ้งเธอหนึ่ง ปิ้งเฉพาะ
เพื่อไปปิ้งมีแม่นยามหนาว
ปิ้งเฉพาะฤดูหนาวเออยายประมวลนี่ขายอยู่อันละสิบบาทข้าวจี้ท่าไข่แซ่บสุด แต่จะบอกสูตรเราอยู่ละ
บ่
สูตรใส่อันอันนั้นนะ
ใช่ไง
เขาใส่คือไปกินอยู่ปากสั่นนะ
ใส่ไง
อืมไปกินอยู่ปากสั่นเขาจะ เขาจะเป็นสี่เหลี่ยม
เออเขาเอาใส่ฝาโอวัลติน
บ่เขาเอ็ดเป็นปั้นเป็นสี่เหลี่ยมมาละปั้นเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆแล้วก็ แบนๆ ใส่รสดีใส่ไข่ท่าท่าท่า
ข้าว
อ๋อ
ท่าท่า
มันข้าว
อันนี้ความจริงเลยสรุปดีมันข้าว
มันแซ่บ
ย่า
ข้าวเดียวแซ่บ
โอ้ยข้าวเดียวเบิร์ดอยู่ปากสั่น
อ้าวเหรอ
บ่ใส่รสดี
เขา
เขากินเด้
จักใส่อย่างดอกใส่อย่างสักอย่างเกลือแหละเออเกลือ
เออ
เกลือส่วนผสมแต่กินเข้าไปน่าจะมีรสดีนะแต่มันก็แซ่บมันนัวดี
อืมเนาะตามใจคนมักนะมันคือมัน
เขามีเอา
จะยายหัวเอา
ลองไปกินอยู่ปากสั่นแซ่บเขาเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆแซ่บเบิร์ดเบิร์ดโมกับของยมวนนี่แหละแซ่บสุดมันจะมีเอสเป็นวงกลมแน่เออเอสเป็นรูปนั้นรูปนี้
โอ้ ยมันซื้อสวยนี่แหละ
ได้ฝาได้ฝาโอวัลติน
แต่อยู่นี่
เน้นใส่
เอสเป็นแบบ original ก็คือ
นี่แหละให้แบบธรรมชาตินี่แหละเออธรรมชาติเท่าเลยแหละแซ่บสุดแหละ โอ้ยมาเพิ่มกับวิจารณ์ข้าวจี่แม่
บอก
สิไม่ได้กินข้าวจี่กันไม่ได้แหละ
เอาจีเอสเดี๋ยวสิลองใส่อันนั้นเด้อใส่รสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอส
เอา
สีเฮ็ดแข่ง
ใส่รส
สีเฮ็ดแข่งแม่เลย
ให้รสดีท่าไข่เออ
เออ
เซิร์น
แล้วก็ใส่พริกเข้าจังน้อยนึงห้อยพริก
โอ้เอาไปแดะใส่
เผ็ด อืมเอาไปใส่บ่
ไปแดะใส่ข้างในมัน
อ๋อ
อ๋อ
ข้าวจี่ทำประเทศตัวนี้
ที่มีข้าวจี่สูตรเอ่อ เอาต้มยำกุ้งเดี๋ยวข้าวจี่ต้มยำกุ้ง
โอ้ยปลาลีเขาข้างน้อยตอนนี้นะ
แต่ปลาข้าวหวานเล่นของข้างน้อยอะไรเนี่ยเอ้า ปิ้งก่อนฮะ
ปิ้งก่อนปิ้งก่อน
ตากินเด้อ
เออ
มากินเอาเลย
โอ้กินเอาฟองเลย
เออ เดี๋ยว
โอ้ข้างนอก
เออ
มาบัดนี้ได้เวลา จะเอาไข่มาค้างแล้วบัดนี้ โอ้ ข้าวจี่ทาไข่สูตรแม่ประมวล ฟันธงความอร่อยลูกหลานชิมเอง
ยังไม่ได้เอา
คนนะโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ เออเนียนคักเนาะ ข้าวจี่เนียนแฮงเพราะว่าเราเอาอันนั้นมาตีเด้แล้วก็เอาฟองไข่ นี่แหละตักเอาฟองไข่มาใส่นะบ่ได้เอาน้ำ คันเอาน้ำมันก็สิยากใส่ไฟเนาะไฟมันก็สิดับอีกนะ
แมน
เออ
ก็ลุกพร้อม
เออมันก็ลุกพร้อมมันบ่คัก เนี่ยทุกคนสูตร ข้าวจี่ทาไข่แซ่บๆจากคุณแม่นะคะบ่ได้ห่วงสูตรเลยค่ะ
ไม่หวง
บ่ห่วงเลยนะคะผู้ใดมั่นกะเฮ็ดเอาเนาะ ผู้ใดดุไปขยันมันเพียรกะเอาเฮ็ดเป็นอาชีพก็ได้เด้อนี่แหละเพราะว่าจะเป็นขนมหรือว่าข้าวจี่นะคะ นี่แหละเมนูแซ่บๆจากคุณแม่ เฮ็ดเองขายเอง ได้เงินเองไปซื้อใหม่แล้วก็ทำอีก
โอ้
ฮะ
ไข่เฮาไข่เฮาก็ต้องตีอีก
อ๋อไข่ต้องตีอีกด้วย นี่นะ อืม นี่นี่นี่ โอ้ ฟังเสียงรถไถ โอ้คักเนาะ เมื่อใดคุณแม่เพิ่น อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังก็คือเมื่อยมื้อนั้นแม่นบ่แม่ เมื่อใดเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่เจ้าเมื่อยแม่นบ่
เมื่อย
เออบ่คันได้เฮ็ดแล้วก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเนาะ
อืม
เออได้ออกกำลังกาย นี่แหละอยู่ซื่อๆบ่ได้เลยเด้
ข้าวที่ย่างแล้วเอาไปเอาไว้ให้มันเย็นซะก่อนเด้อ
อืม
ถ้าเอามาจุ่มโลดมันก็เย้ยหั่นนะ
อ๋อมันสิเย้ยออกมันสิเนาะ มันสิแตกอะไรค่ะมันสิแตก อืมเอาสูตรสูตรของคุณแม่นี่แหละ นี่นะ วิธีของคน เฒ่า
คนแก่
คนแก่ อยู่เฮือนคือกัน พ่ออยู่เฮือนคือกัน ถ้าเรานอนเบิ่งโทรศัพท์ละลานเนี่ยเราก็สิเมื่อยสิเพลีย
แล้วก็ไป
เราต้องได้ออกกำลังกายแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน
จ๊อกๆแจ๊กๆ
จ๊อกๆแจ๊กๆ
ให้น้ำหน้าไปหั่นแหละ
แม่ ยายคือกันนี่แหละเฮ็ดในอยู่ในกินไปวัดเนาะ นี่แหละเฮ็ดในอยู่ในกินให้ลูกให้หลาน แล้วก็เฮ็ดข้าวจี่เฮ็ดขนมขายนี่ แข็งแรงนะอืมแข็งแรงเฮ็ดแบบนี้ นี่ออกกำลังกายเนาะตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง เอา นี่แหละนี่แหละข้าวจี่ทาไข่ ตัวนี้ซีมาแล้วจังไม้จังได
มันมันบ่เห็นหู
ได้แล้วเหลืองแล้วเหลืองไม่ห้อยเลย
โอ้ย
เฮ็ดอยู่ในเนาะมันก็เลย
เอ้ย
แกงเฮ็ดอยู่นอกใครเนี่ย
เลยบ่
อืม นี่แหละ เฮ็ดแล้วก็ส่งลูกค้าทุกคนนี่เด้อค่ะสูตรข้าวจี่ของคุณแม่นะคะเอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพได้เนาะไม่ว่าจะเป็นขนม
นี่ค่ะ
ของแข็งสูตรขนมของแข็งสูตรขนมข้าวเหนียวพันสั้นสูตรข้าวจี่ทาไข่นะคะ สูตรข้าวจี่ทาไข่สูตรนี้บ่ได้ อ่าใส่ขนอเด้อ นี่แหละเฮ็ดแบบ
ใส่แต่เกลือ
ธรรมชาติเลยอ่ะต้นตำรับธรรมชาติ
ไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่เกลือ
นี่นี่แหละ
ถ้าลางคนน่ะเขาจะเขาจะนึ่งฟักทองใส่ข้าวก็ได้
อืมแห้งแซ่บเนาะ
เออ
แต่ว่ามันต้องมีทุนนะ <laughs> ใครเฮ็ด คันมีทุนแบบเอออยากเฮ็ดแบบข้าวจี่ถ้าใครใส่ผักทองก็เฮ็ดได้เนาะเออ
นึ่งฟักทองแล้วก็มะมูนใส่ข้าว
เนาะ
ใส่กะทิ
นี่เฮ็ดมันได้ก็ได้ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่
บางคนก็บ่มัก
ความสะดวกนะ ของ
บางคนก็บ่มัก
ของคนเฮาเออแล้วแต่ แต่ก็แซ่บคือกันแหละ อืมเอานี่ละค่ะ